นี่แม่ก็สิขายให้ สะท้อนโพสต์ขายให้นี่
เออ ได้บ่หลาย บักโลน หลานชายผัวเจ้ต่วนพี่น้อง ลูกน้องสาวผัวเจ้ต่วน สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคน อ๋อ กระเพาะกูขึ้นนะ
สบายดี
อันเด้ กินแต่น้ำนะตื่นมานะ หิวข้าวอีกแล้ว มึงเฮ็ดหยังกินเกาะ
ต้มหอยกับ
หอยมาแต่ไส
หอยเยี่ยงเอาเมื่อคืนนี่เด้
โอ้ย ได้กบแต่บ่กินกบพี่น้อง สิกินหอย
อยากได้เงินใช้เนาะ
อยากได้เงินใช้ ยังขี้ไก่มันสะอาดนะ
บ่ นายมือใหญ่
อ๋อ ป้า เฮ็ดหยังกินเนาะอันนะ พ่อลูกสี่นะ เฮ็ดหยังกินอันนะ เฮ้ย บักน้อยๆ บอกเลขงูกูว่านี่กูสัว แต่จะบ่ซื้อ
มันบ่เคยบอกจักเทื่อ พ่อมันบอกอยู่ มึงคือบ่สลับ
มันออกเลขงู เลขเอี่ยนเมื่อคืนนี่ อีเหน่า
มันบ่เคยบอกจักเทื่อ
กูบ่ได้ซื้อ
พัดแต่เกิดมา มันเอ่ย มึงคือบ่ลองเบิ่ง มันว่านี่ได้บอก มันบอกมึง
แล้วออกงูมันว่ะ มันก็ออกเอี่ยนเด้ 29 69 ออกทั้งบนทั้งล่าง อีเหน่ามึง เลขพูดจังมาก <laughs> เมื่อคืน
คันมันซื้อได้บ่ชม มันบ่เคยบอกจักเทื่อพ่อมัน
พี่น้อง เลขลาวออกนะ 29 69 เมื่อคืนนะ มัน พี่น้องเห็นว่ามันบอกในคลิปเฮาเมื่อวานนี่นะ เฮาถามนะพี่น้อง
มันบ่เคยบอกจักเทื่อ อันนี้มันเคยได้กินนำแล้วมันเว้า
ตาย เดี๋ยวหากะเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวกูจะถามอีก
มันเลขกันไก่ลาวอีก
เออ วันจันทร์
มันเคยได้กินนำ
ผู้เฮ็ดกินพี่น้อง สิป่นกบเนาะ ครอบครัวผัวอาเจ้ต่วน ครอบครัวอาเจ้ต่วน ล่าสุดพี่น้อง พี่สาวคนสวยทางไต้หวันเหมากบเจ้ต่วนนี่แหละ ผัวเจ้ต่วนใส่คืนเดียวได้ 2 โล 2 โลเท่าไหร่ก็ต่วน
2 โลปลาย
2 โลกว่าๆ แต่ว่าถูกเหมาแล้วค่ะ ให้เฮา 1 โล ให้พ่อใหญ่พาย 1 โลว่าซั่น พี่สาวทางไต้หวันเหมาซื้อให้ ซื้อซอยเจ้ต่วนว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่เด้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เอ้ย
ขอบคุณที่เมตตา อะไรคือมั่วแท้วะ ขอบคุณพี่นะเฮ้ย
ขอบคุณเด้อคุณพี่เอ้ย ที่ซอยน้องมาตลอด คันบ่มีคุณพี่ตาย
ขอบคุณที่เมตตานะไสวัน
ผู้ลกหญ้า ไปบิดแล้วแล้วก็ลกหญ้า
จะให้มาอวยพรมันลกหญ้าซะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็พี่น้องจ๋า นี่สองถังพี่น้อง
มาใส่รวมกันน้ำตาย
เดี๋ยวจะไปส่งให้พ่อใหญ่พายเลยแล้วก็ให้เฮาโลหนึ่ง พ่อใหญ่พายโลหนึ่ง มาคุณพี่เอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจ ขอให้ครอบครัวของคุณพี่ เจอแต่สิ่งดีๆ มั่งมีเงินทอง อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่เด้อ ขอให้พี่ให้มาส่ำใดก็ให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่เด้อ ยาวคักแน่ได้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง เผื่อกลับเมือแดด อีซีก็โทรหา เฮาได้เห็ดปวกว่าซั่นน่ะสาว บ่ มันลงไปเก็บอยู่บ้านผัวมันเมื่อคืนนี่ ไปหาอีซีเลยว่ะ กูสิเอาเมือจั่งใดล่ะต่วนบัดนี้ ให้กูถือถังคือเก่า
ถือถังเมือมันก็แบ่ง
แบ่งติดซิงกูเนาะ เพราะว่าเฮามีซิงอยู่เฮือนพี่น้อง อย่าเพิ่งเอาใส่ กูยังสิขึ้นหาอีซีอยู่
เดี๋ยวมันตายเนาะ
เดี๋ยวมันตาย
นี่นะ
เท่านั้น
ได้แต่ตอนแลง มื้อเช้ามันบ่ได้ได้ นี่นะ
โอเค
8 ขีด
โอเค <laughs> บักเสียงกะโลนนะซั่นแหละ ผู้เจ้ามันบ่มาขาย บักผู้ขี้อันนี้ มึงแหละ มันบ่ย่างมาขาย
มาโพดขายนี่แม่บักโล
สิขายเท่าไหร่นั่น อันหยังเกาะ หลานชายอันผัวเจ๊ต่วนพี่น้อง มาขายกบ 8 ขีดพุ้นน่ะ งามอีหลีกบก็ได้
ของกบมันก็ใส่น้ำ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อซอยเจ๊ต่วนแล้วนี่นะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันนั่นโอนเงินอันนี้ แต่ว่าสิเอาไปส่งเขาเจ้าก่อน ให้ข่อยกับพ่อใหญ่พาย บ้านน้องแต้ คนละโลเพิ่นว่า กบก็โตใหญ่อีหลี ตาสะออนนะเฮ้ย ตั้งว่าหลายอีหลีหรอ กบทางนี้นะ
เอาได้
ตาสะออน เบิ่งดูผู้พี่น้อง ทางเฮามันบ่ได้มีหลายปานนี้ได้ ลงเงี่ยงยังได้พอป่นยังชิงยาก อันฝนตกนะ พอบังห้ามลงเงี่ยงนะ
ใส่คันใส่บ่เป็นแน่ แต่ก็ได้บ่หลาย
แฮงเต็กเพิ่นมีนาหว่านอ้อมทีบอยู่แถวน่ะ แฮงบ่มีกบ บักเสียงกะโลน เบิ่งดู ผู้บ่าวน้อยนะพี่น้องเอ้ย เออ ตัวเองเพิ่นบ่มา มึงแหละ เออ กูสิซอยมันอยู่บ่นี่หือ มึงแหละมื้อนี้ อันมันไปดำนาให้เฮาหั้นเด้พี่น้อง บักอันขาวๆ อ้วนๆ จักหน่อยนะ ขี้อายขี้หยัง มันมาส่งกันบักถั่วมื้อใดใส่หมวกกันน็อกมา มากอก <laughs> มากอกอีกไหลใส่หัวมันอยู่ <laughs> บักน้อยๆ บอกเลขเมื่อคืนนี่ หากบ่ได้ซื้อ จะว่าจะเป็นชั่ว ข่อยถามมัน เลขลาวมันออกเลขเอี่ยนน่ะ ชั่วหรือยังว่าเจ้าของน่ะ
เออ เอี่ยนข่อยน่ะซื้อเลขไทย ซื้อเลขไทยแล้วผัวว่าทักมาเมื่อคืน มันออกเลข 69 จะซื้อเลขไทยมันออกลาว โอ้ย
มันบอกเมื่อวานนี้ ตอนไม่พอเรา มันบ่เคยว่าจักเทื่อ มันเคยได้กินในอีทอนนี่แหละ
ผัดไปซื้อแต่เลขผัวพัน
เลขงูมัน มันบอกอีทอน
ออกเอี่ยน ออกทั้งบนทั้งล่างนะ 29 69 จังมาเถียงอยู่อยากหักเมื่อคืนน่ะ เฮ้ย กูขึ้นเด้อ จะแม่นซ่าดวงบ่มี สิขึ้นมากินข้าวจักโมงนั่นน่ะ
ก็แล้วกินข้าวแล้วก็เสียงง่วง
อ๋อ นี่พี่น้องของอันน้อง ของลูกชายผัว ลูกชายน้องสาวผัวเจ้ต่วน ได้ 8 ขีด บ่ฮอดโล จัก FC สิซื้อซอยเท่าใดเด้อ ซอยมันแน่ บักน้อยๆนะ วัยรุ่นนะ ยังฮู้จักจักได้เนาะ จักปี 10 กว่าปี พ่อมันตายพี่น้อง บักน้อยๆนะ พ่อไล่ตายจักปีเลย
เวลาตายก็กินปลาแล้วเลย เจ็บเข้าเจ็บเข้าแล้วก็เป็นรอย
เอ้า ปลาหยังน่ะ
ปลาของหั่นแหละ
หัว
จ้ำปลาของ
จ้ำดิบ
จ้ำดิบนี่แหละ
มันเกี่ยวกับหยังเอ่ย
อันเป็นเหมือนคนเฮ็ด
คนเฮ็ด บ่แม่นกินนำปลานี่
บัดนี้แบบว่าเจ็บเด้ เจ็บเด้ แล้วก็ลอยโตเลย คราวเดียว
ไปเลย
อันพี่อ้าย บ่แล้ว พี่อ้ายมันมาหามขึ้นรถ เอาไปปากซอง
เอ้ย
เขาก็ปั๊มหัวใจลาว
เออ
เขาก็คืนมาเลย ไปเลย
คันมาปากบให้อันโพสต์ขายพี่น้อง เออ
ขอบใจหลายๆ
เออ ถามมันค่ะ แต่ว่าอันแม่เพิ่นเอาผัวใหม่พี่น้อง ได้ลูกหนึ่งแล้ว แต่พ่อบักอันปุ๊บเอากบมาขายนะมันตายหลายปีแล้ว
ของกู
ของมึง ไผแชทมา อีเอิญบ่จ๊ะ แต่ว่ามันกำพร้าพ่อเนาะเฮ้ยเนาะ
เอาไปแล้วก็ปั๊มหัวใจ
ตายคาโฮงหมอซะบ่เฮ้ย
เออ ปั๊มคาหัวใจ
เออ
อันเอาไปปั๊มนะ มันก็ยังเว้านำลุงมันอยู่ ลุงเอ้ย เฮาน่ะบ่ยังดอก มันว่า มันติงบ่ได้เบิดเลยเด้
แล้วมาตายอยู่เฮือน
เขาก็ซอยหมอเป็นสิบ ตายมาแต่โรงพยาบาล ใส่รถโรงพยาบาลมา
หลาย เด้ หม่องพักหม่องเผากันนี่แหละพี่น้อง ใกล้ๆเถียงเจ๊ต่วนนี่แหละ
หมอก็ซอยปั๊มหัวใจ ปั๊มได้มันก็ไปเลย ขี้ปวกปากเต็มปาก คือคนตีง ก็เลยมันซ้ำเบิด ผอยขึ้นมาแถวตนแถวโตแถวแข้งแถว
คันของ คันบ่แม่น บ่แม่นของเขากับผี ผีตี
เอาเข้าสโลมนี่ สโลมหากระเบิดขาน ไปอาบๆ เขาปั๊ม
โอ้ เกี่ยวกับหยังเนาะ แต่อายุ
แต่คนน่ะ ขี่รถขึ้นไปขึ้นมาเลาะเพลงเบิดมื้อเบิดเว็น คนบ่ได้เป็นหยัง บัดกินข้าวแล้วสินอนตอนแลงนี่เด้ หัวแลงนี่ โทรขึ้นไปว่า มาเบิ่งพ่อบักซิงแหน่ พ่อบักซิงติงบ่ได้ กินข้าวแล้วแล้วติงบ่ได้ ว่าซั่น หากมันเว้าได้ แต่มันติงบ่ได้
เขายังอยู่ใน เขาได้เฮือนหลังนี้แหละ
บ่แล้ว เฮือนหลังน่ะ ตายใส่เฮือนหลังน่ะ
อ๋อ หลังเฮือนอันมุ่นน่ะ
เฮือน
อ๋อ เนี่ย พ่อบักน้อยๆนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดกบ 8 ขีดนี่แหละนี่ ซอยเมตตามันแหน่เด้อ ที่ให้จักบาทก็ได้ เห็นนั่นลุงนั่นได้ขายกบแล้วก็ไปใส่กับลุง แล้วก็มาให้สาวทอนขายให้เฮาแหน่ว่าซั่นแม่ แต่ว่าอีหยังต่วน สิงเอ้ย มึงบอกเลขกู กูบ่ได้ซื้อซ้ำหำ ซั่วคักยังวะ
เลขหยังออกหยัง
เลขออกเอี่ยน อันบอกงูคืนนี่เด้
สบายดี สบายดีป้าลุง
เอ้า กะดวงป้าบ่มีสิว่าได้ซั่นเนาะ มันกะแนวนั้นแหละเนาะ แนวมัน ดวงป้าบ่มี ป้าน่ะบุญมีแต่กำบัง โอ้ย พากันกินข้าวกับป่นกบ
เออ บุญมีแต่กำบัง คือว่าแล้วกันนะ
บุญมีแต่กำบัง เดี๋ยวป้าสิมาถามอีกมื้อหน้าเด้อ อ่ะ บักหำเฮ็ดดู สบายดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุง
เอ้ย โอ้ย
บุญมีแต่กำบังคือว่าหั่นแหละ
เดี๋ยววันจันทร์ป้าสิมาถามอีก เลขลาว
เจ้ากะบ่เสี่ยงเบิ่งเนาะ
อันบ่ เมือแลเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กินข้าวมืดแล้วมันสิ 2 ทุ่มกว่าแหละ บ่ทันสิซื้อก็ได้
เขาสิปิดแล้วเนาะ
พอคิดสวดแล้วแน่ มันเลขสิออกแหละ
โอ้
ป้าเพิ่นเป็นคนลืมเป็นเด้ มันจักปีกับบักน้อยๆนี่
นี่ 4 ปีปลาย
กำลังว่าโอน อันนั้น
อยู่บ้านมันก็บอกเขาอยู่แล้วอยู่บ้าน
เดี๋ยววันจันทร์บักหำบอกป้าอีกเด้อ
โดยพี่ป้า
ยินบ่ วันจันทร์เด้อ โอเค เฮ็ดได้ โอเค
โอเค
นี่เฮ็ดได้นี่
เฮ็ดอยู่ลูก เฮ็ดอยู่
เฮ็ดเด้อ
เฮ็ดอยู่ ให้กินขนมเด้อ
<laughs> อาย เอ้ย <coughs> ซั่วพี่น้องเอ้ย เจ้าของกะขึ้นให้เจ้าของเด้ หลานบอกเลขบ่ซื้อ แม่นสาด หาสิหิ้วกบเมือหาพ่อใหญ่พาย เมือติดอยู่ซิงฮาวพี่น้อง ปันคนเคิ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจ อันนี้ผู้สาวก็บ่ซื้อซอยผู้บ่าวนี่บ่เนาะ อีจองได้จักโล
จองได้โลปลาย แม่น้องเทนเอา
โลจักบาทใหม่เด้อตวน
บ่ไปหลิ้นน้ำกับตวนกับแท็กบ่
ไม่ เตะปากดีเนาะ บักไก่ มันโทรมาพี่น้อง มันเว้าไทยใส่ติตวนเฉย ไม่ ไม่
นี่แท็กน่ะ เห็นอยู่แท็กน่ะ นี่ นี่แท็กนี่ เบิ่ง เลี้ยวเบิ่งแท็กดู หำ เลี้ยวเบิ่งแท็ก นี่แท็กนี่ยืนอยู่นี่ เลี้ยวเบิ่งแท็ก เลี้ยวเบิ่งแท็กแน่
โอ้ย มากอกฮีดหน้าผากเด้ หน้าหิม โอ้ 3 ปีเฒ่าบ่แฮงนะ มันสิบ่เฒ่า โตนไปเอากบเข้าห่ม
เอ้ย แข้วไปไหนตวน เบิ่งแข้ว
ตวน ไปเอากบเข้าห่ม กบตากแดดนะ เป็น <laughs> ตำรวจขี้แม่ยัง
ตำรวจขี้แม่
ตำรวจบ้านพ่อบ้านแม่มึงบ่ หัวกูจนสิหลู ถ้าละบ่กูบ่น็อกไปเลย อึดแนว
มึงเป็นตำรวจมาจับแท็กบ่
หยังก็ เล่นดิน <laughs> เนี่ยเอ้ย คือบ่ไปเทให้งัวกินหญ้านี่ อย่ามาเคิงเด้
โอ้ มันจะมาซั่น โอ้ย ตีแท็กแล้วเป็นตำรวจมา
เป็นตำรวจเพราะว่ามาตีกู โอ้ย บักหูขี้มึงเอ้ย แล้วกันบ่มีผู้ซื้อซอยอันหลานชาย ผัวเจ้ต่วนซ้ำ ตากะบาปมันได้
อยู่ไหน
กะพะพ่อพี่น้องเอ้ย
ซื้อให้มันแน่ มันบ่ได้บัตรเติมเงิน เงินก็ได้
พ่อบ่ได้ขอแม่เอาไหม
พ่อบ่ได้ขอแม่
<laughs> ไปจักน้ำมันรถแล้วผู้บ่าวเอ้ย จักบัตรเติมเงิน ค่าอยู่ค่ากินอีกแล้ว ผัวเจ้ต่วนหลกหญ้าอยู่พู้นพี่น้อง เจ้าของกบก็ได้ ว่าสิให้เพิ่นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีฮะ บ่เป็นหยังเนาะ ผู้หลกหญ้าโงมๆ พ่อดีแท็กก็ลงเช้าลงแลง อันหลกหญ้านะ เฮาน่ะบ่ได้หลกหญ้าจักต้นดอก มีแต่พ่อดีแท็กจัดการ คันบ่หลกประเทศใด
บ่หลกบ่ได้กินเลยมันท่วมเบิด
โอ้ย หลกอีหลีหลอได้แต่เช้าจนสวย ยามแลงก็แต่เว็นจนค่ำ เฮาเมือบ้านในมื้อๆ นะ เธอหาก็ขึ้นมา เธอว่าสิป่นกบถ่ากู พอดีกูเมือฮอดก่อน กูก็ป่นให้เธอกิน ป่นใส่หน่อไม้ส้ม กูบ่ได้กินเมื่อคืนนี่นะ ป่นให้เธอกิน กบเจ้ต่วนเอาให้ นี่ก็โห้ย สิเอาไปอ่อมกิน
เออ อ่อมใส่มะขามนะ ขามหน่อยนะ
ปิ้งกินกับตำบักถั่วก็อร่อยเฮ้ยมื้อน่ะ แซ่บ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาฮับชม เข้ามาให้กำลังใจ เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า